การกำหนดลักษณะตัวอักษร สมมุติว่าหัวเรื่องต่างๆพวกนี้นะครับ ผมต้องการอยากจะให้เป็นตัวหนาและมีขีดเส้นใต้ ผมก็คลุมข้อความที่ต้องการ จากนั้นถ้าเกิดผมต้องการอยากจะเลือกข้อความที่บรรทัดอื่นอีก ผมอาจจะกด Ctrl ค้างแล้วคลิกที่หน้าบรรทัดที่ต้องการ เมื่อคุณเลือกข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการอยากจะทำเป็นตัวหนาให้คุณคลิกไปที่ Bold หรือ B ข้อความที่ได้ก็จะเป็นตัวหนาขึ้นนะครับ เพื่อเน้นให้ข้อความนั้นดูน่าสนใจ หรืออาจจะคลิกไปที่ตัว U ก็คือ Underline ก็ไว้ขีดเส้นใต้ ถ้าเกิดตัว I นะครับ Italic ก็จะเป็นตัว N นะครับ ถ้าไม่ต้องการตัวไหนก็ให้ยกเลิก นะครับ ต่อไป เกิดถ้าต้องการอยากจะให้ข้อความตรงนี้นั้นนะครับ เป็นหัวข้อน่าสนใจขึ้น คุณก็อาจจะ ขยายตัวอักษรให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ให้เห็นความแตกต่าง นอกจากนี้คุณอาจจะจัดย่อหน้าให้ตรงแนวกันก็ได้ โดยจะเป็นการกำหนดข้อความในย่อหน้านั้นให้ชิดริมซ้าย หรือขวา หรือจะให้อยู่ตรงกลาง หรือจะทำให้กำหนดเสมอกันทั้งสองด้านเลยก็ได้ โดยมีวิธีการกำหนดดังนี้นะครับ ขั้นแรกให้คุณนะครับ คลิกเมาส์บนย่อหน้าที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะกำหนดในส่วนแรกก่อน นะครับ ย่อหน้า ของนี้นะครับ จากนั้นให้คุณเอาเมาส์ไปคลิกที่เครื่องมือที่ใช้สำหรับ จัดย่อหน้าได้ ก็จะมีอยู่ 5 ตัวด้วยกัน โดยตัวแรกก็คือ Align Left นะครับ ก็คือไว้จัดให้ข้อความของคุณนั้นชิดซ้าย Center ก็จัดข้อความของคุณให้อยู่ตรงกลาง Align Right ก็ไว้สำหรับจัดข้อความของคุณให้อยู่ชิด ขวามือ ส่วนถ้าเกิดคุณเลือกไปที่ Justify ก็จะเป็นการกำหนดให้จัดข้อความเสมอกันทั้งซ้ายและขวา ตรงตำแหน่งกั้นหน้าและกั้นหลังเหมาะกับเอกสารที่เป็นทางการหรือแบ่งเป็นคอลัมน์เหมือนกับหนังสือพิมพ์ โดย Word จะเติมช่องว่างระหว่างประโยคให้นะครับ ตัวนี้นั้นจะเหมาะกับภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดข้อความที่คุณพิมพ์เป็นภาษาไทยคุณอาจจะใช้อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Distributed นะครับ จะใช้สำหรับจัดข้อความให้เป็นแบบกระจาย จะคล้ายกับการจัดแบบ ชิดขอบหรือ Justify นะครับ โดยจะจัดขอบข้อความให้เสมอกันทั้งซ้ายและขวา และเพิ่มช่องว่างระหว่างตัวอักษรนั้นด้วย โดยจะทำให้ประโยคนั้นดูสวยงามขึ้น ตัวนี้จะเหมาะกับภาษาไทยโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแต่ละตัวกันเพื่อให้เห็นตัวอย่างนะครับ ช่วงแรกเราจะใช้ตามชื่อเลยนะครับ อันนี้เราก็เลือกไปที่ Align Left ข้อความเพื่อจัดให้ชิดซ้าย ย่อหน้าต่อมานะครับ คลิกวางเคอร์เซอร์ที่หน้าย่อหน้านั้นนะครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Center ข้อความของคุณก็จะถูกจัดไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ ส่วนถ้าเกิดคุณเลือกมาที่นะครับ ย่อหน้าต่อมา Align Right นะครับ เราก็ดูตามตัวอย่างลองคลิกไปที่ Align Right ดู ข้อความของคุณก็จะอยู่ชิดนะครับ ขอบขวามือของกระดาษ ส่วนถ้าเกิดใช้ justify นะครับ คุณก็วาง cursor ไว้เสร็จแล้วลองคลิกไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า justify นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อความของคุณนั้นนะครับ ก็จะเสมอกันทั้งขอบซ้ายขอบขวานะครับ จะเหมาะกับภาษาอังกฤษ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ distributed เนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะกับภาษาไทยนะครับ นี่คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับจัดย่อหน้าให้ตรงแนวกันนะครับ